ลัคนาราศีเมถุนในเดือนธันวาคมนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปครับสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนในเดือนธันวาคมนี้จะมีดาวย้ายที่ส่งผลกับคุณเนี่ยทั้งหมดห้าดวงด้วยกันครับแล้วก็จะมีการย้ายรวมทั้งหมดเนี่ยหกครั้งครับแปลว่าอะไรครับหมายความว่าดาวหนึ่งดวงมีอยู่ดวงหนึ่งครับที่ย้ายสองครั้งเลยครับในเดือนเดียวกันนั่นเองครับดวงแรกเลยนะครับก็คือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์หรือหมายเลขหกนะครับดูง่ายๆคือหมายเลขหกที่อยู่ด้านนอกสุดเนี่ยนะครับนะย้ายวันที่สามธันวาคมครับแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมปีหน้าเลยนะครับอันนี้เนี่ยจะเข้ามาในตำแหน่งสามนาฬิกาก็จะส่งผลแต่ละลัคนาราศีเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ว่าสำหรับลัคนาราศีเมถุนนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งช่องโรคภัยครับแปลว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยอยากแต่งตัวขี้เกียจนะครับหรือบางคนนะครับก็ในทางกลับกันนะคือเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้ครับเพราะว่าดาวศุกร์หมายเลขหกเนี่ยจะเป็นเรื่องของความรักครับแล้วก็เรื่องของเอ่อการเงินนะแล้วก็เรื่องของพวกของสวยๆงามๆพวกกิเลสตัณหานะว่าง่ายๆนะครับแบบนั้นเนี่ยพอดาวมันเข้ามาในตำแหน่งโรคภัยเนี่ยชื่อมันก็บอกแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่นะครับแล้วก็ระวังพวกโรคที่มาจากการกินนะโดยที่เราไม่ได้ทันระมัดระวังนะหรือว่าตามใจปากมากเกินไปนะเพราะช่วงนี้มันปลดล็อกดาวน์แล้วใช่ไหมครับเราจะไปไหนอิสระแล้วเปิดประเทศแล้วนะครับแหมวันนี้ก็แบบอะไรที่มันอดอยากปากแห้งมานานนะครับก็อยากที่จะไปจัดการนะให้กับกระเพาะของเราเนี่ยได้สาสมสาแก่ใจนะที่ที่ผ่านมาเนี่ยได้กินไม่เต็มที่นะครับแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะคนที่รักสนุกนะครับผมบอกได้เลยนะครับต้องรักป้องกันด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะติดโรคได้นะครับโดยเฉพาะโรคติดต่อที่มาจากทางเพศสัมพันธ์นะหรือสาวๆนะครับคุณผู้หญิงบางคนเนี่ยดาวเข้าทางแบบนี้นะครับสามารถแก้เคล็ดได้นะด้วยการไปเสริมหล่อเสริมสวยนะคืออาจจะไปเนี่ยฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมนะทำจมูกทำหน้าอกอะไรทำตาอะไรก็แล้วแต่นะครับอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆว่าขึ้นเขียงอ่ะนะขึ้นเขียงให้คุณหมอเขาจัดการสักหน่อยนึงนะอันนี้ก็จะช่วยให้เข้าทางดาวได้นะครับแต่อันนี้คือภาพรวมทีนี้ผมอยากจะเจาะลึกให้นะครับว่าแต่ละคนที่เป็นลัคนาราศีเมถุนนั้นเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเหมือนกันนะครับโดยความแตกต่างตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าในดวงของเราหรือในบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยมีเลขอะไรรองรับอยู่ในตำแหน่งสามนาฬิกานี้นะครับซึ่งเลขที่ดีกับหมายเลขหกเนี่ยก็คือเลขสามนะถ้าเจอหก สามเนี่ยโอ้ผมรับรองเลยว่าคุณต้องขึ้นเขียงแน่นอนนะครับก็คือได้เสริมหล่อเสริมสวยอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นจะไปในทางที่ดีแต่ถ้าเกิดไปเจอกับเลขเจ็ดอันนี้เนี่ยเป็นเลขที่ไม่ดีที่สุดเลยนะก็คือหกเขาไม่ชอบเจ็ดนะครับเขาเป็นศัตรูกันนะพูดง่ายๆนะยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนคนเราไม่ถูกกันนะครับเวลาเจอหน้ากันเนี่ยถ้าไม่พูดประชดแดกดันกันนะก็ต้องมีลงไม้ลงมือกันนะแบบนั้นเพราะฉะนั้นหก เจ็ด เจ็ด หกเนี่ยคือคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีปัญหา หนักเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยต้องไปดูนะว่าตัวเองอ่ะมีเลขอะไรรองรับเลขหกอยู่นะส่วนเลขอื่นๆที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียซึ่งระบบของเราเนี่ยจะบอกรายละเอียดให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะบอกให้ว่าจะใช้ยังไงนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสี่ดาวพุธนั่นเองนะหมายเลขสี่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายมาที่ตำแหน่งสี่นาฬิกาเข้ามาในช่องคู่ครองครับมีผลกับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเลยนะครับส่งผลให้คนที่มีคู่แล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคู่ของคุณเนี่ยจะพูดเยอะเป็นพิเศษนะถ้าออกไปในทางไม่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีหรอกเขาเรียกว่าออกไปในทางแบบล้นเกินไปนะก็จะเรียกว่าพูดจาเยอะถึงขั้นจู้จี้ขี้บ่นนะครับแต่ว่าถ้าออกไปในทางดีล่ะเป็นยังไงนะไปในทางดีก็คือเอ่อเรากับคู่ของเราเนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะทำธุรกิจใหม่ๆหรือได้งานใหม่มานะครับมีข้อตกลงสัญญาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ได้มานะก็จะส่งผลดีให้กับทั้งตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเป็นคนโสดล่ะนะถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจครับนะได้เจอคู่จากการคุยงานนะแล้วเลขสี่เนี่ยต้องไปดูว่ามันเจอกับเลขอะไรถ้าเจอกับเลขสองในบาร์โค้ดชีวิตของเรานะคือในช่องสี่นาฬิกาเนี่ยนะครับฟังนี้จบนะหากระดาษปากกานะครับผมอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะที่มาฟังช่องของเรานะครับถ้าคุณมีกระดาษปากกาใกล้มือสักนิดหนึ่งนะแล้วคุณจดเอาไว้นะแล้วคุณไปดูนะคุณจะรู้เลยว่าบาร์โค้ดชีวิตคุณเนี่ยเจอเลขอะไรแล้วจะดีหรือไม่ดีนะตามที่ผมบอกเลยนะเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมบอกรายละเอียดลึกลงไปอีกนะแต่ตอนนี้คุณจำไว้อย่างนี้ก่อนถ้าสี่เจอสองเนี่ยเราเรียกว่าคู่เป็นที่รักหมายความว่าไงหมายความว่าโอ้โหคุณกับคู่ของคุณเนี่ยเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยทีเดียวครับนะคุยกันเนี่ยเจาะแจ๊ะอ่อนหวานเลยนะแล้วก็คุยกันแต่เรื่องดีๆนะเวลาเรามีความสุขในบ้านนะอะไรๆมันก็สุขใช่ไหมครับนะแล้วสี่กลัวอะไรครับสี่กลัวแปดครับสี่ไม่ชอบนะสี่เจอแปดนี่เขาเรียกว่าคู่ศัตรูกันนะสี่แปดแปดสี่มันเป็นคู่พลิกแพลงแปลว่าอะไรแปลว่าคุณกับคู่ของคุณเนี่ยมีการชิงไหวชิงพริบกันนะครับแล้วก็มีการบิดเบือนการโกหกกันนะการพูดจาที่ไม่เปิดเผยความเป็นจริงเห็นไหมเนี่ยทั้งๆที่ดาวในภาพรวมเนี่ยมันเข้ามาในภาวะที่ดีแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดที่แตกต่างกันคุณไม่สงสัยเหมือนผมหรอกครับสมัยก่อนผมสงสัยนะเอ๊ะคนมันราศีเดียวกันลัคนาราศีเดียวกันมันจะเหมือนกันทั้งโลกเป็นไปได้ไงมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังค่อยๆบอกให้คุณมีความรู้ว่าเนี่ยรายละเอียดมันอยู่ตรงไหนและถ้าจะไปดูเนี่ยจะไปดูตรงไหนนะครับตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผมอยากจะแทรกไว้ให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยนะครับได้ความรู้ไปด้วยนะครับดาวดวงที่สามก็คือดาวสามเลยก็คือดาวอังคารนะครับมันคือหมายเลขสามนั่นแหละนะดาวอังคารเนี่ยจะย้ายมาในตำแหน่งห้านาฬิกานะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยคือย้ายเข้ามาในช่องอุปสรรคครับแล้วก็จะย้ายมาส่งผลตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบหกมกราคมนะปีหน้าเลยนะครับดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวแห่งนักรบบางคนเนี่ยบางตำราเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเทพแห่งนักรบเทพแห่งสงครามนะแล้วนักรบอะคุณว่านักรบเนี่ยเวลามันออกไปรบเนี่ยมันจะ ต้องมีบาดแผลไหมมันต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นดาวอังคารมันเลยเป็นดาวแห่งโทสะนะสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือว่าเข้ามาในตำแหน่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยเกิดอุปสรรคได้และอุปสรรคนั้นเนี่ยมันก็เกิดจากความใจร้อนของคุณนั่นแหละงั้นวิธีแก้นี่ง่ายมากก็คือต้องมีสติใจเย็นๆรอบคอบให้มากขึ้นควบคุมความหงุดหงิดของตัวเองควบคุมความไม่พอใจของตัวเองไม่ว่าคุณจะเห็นอะไรหรือเจอใครที่เข้ามาเป็นบททดสอบขอให้คุณระลึกไว้ว่าใจเย็นนะแล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือความขัดแย้งครับคุณเนี่ยจะทะเลาะกับคนอื่นโดยเฉพาะผู้ชายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำได้อย่างที่ผมแนะนำผมเชื่อว่าคุณผ่านเรื่องนี้ไปได้มันไม่จำเป็นหรอกครับว่าเวลาดาวมันไม่ดีแล้วเราจะต้องเป็นอย่างนั้นผมอยากจะบอกทุกๆคนด้วยใจจริงเลยนะครับด้วยความรักเลยนะก็คือว่าดาวไม่ดีเนี่ยคือเรารู้ไว้เพื่อป้องกันครับเราไม่ต้องไปคอยแบบอุ้ยแม่นจังเลยจานโอ้โหแม่นมากอะไรเงี้ยผมไม่ดีใจนะจริงๆแล้วอ่ะผมจะดีใจถ้าคุณมาบอกผมว่าโหอาจารย์สิ่งที่บอกไปเนี่ยทำให้มีสติและทำให้คุณไปป้องกันชีวิตวางแผนชีวิตของคุณได้ผมภาคภูมิใจผมดีใจมากกว่าอีกครับแบบนั้นนะเพราะว่าสิ่งที่เราฟังเนี่ยมันคือสถิติครับถ้าเรานำสถิติไปใช้ให้เกิดประโยชน์ถามว่าชีวิตใครดีครับชีวิตคุณหรือชีวิตผมก็ชีวิตคุณเองนะครับผมเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนตั้งสติให้ดีๆนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งนะครับก็คือจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งสี่นาฬิกานะในตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งคู่ครองเหมือนเดิมนะแล้วก็จะย้ายมาวันที่สิบหกธันวาคมอยู่ยาวเลยครับไปจนถึงวันที่สิบสี่มกราคมครับแปลว่าในช่วงเวลาแบบนี้นะครับคู่ของคุณหรือคุณเนี่ยนะก็จะมีการเขาเรียกว่าแสดงภาวะของความมีอำนาจเหนือกันนิดนึงแต่ผมแนะนำถ้าเราเป็นสุภาพบุรุษนะก็ยอมยอมไปนะครับคนเชื่อเมียได้ดีทุกคนนะครับเชื่อผมนะแต่ว่าถ้าคนไม่เชื่อเมียเนี่ยนะครับมักจะมีปัญหาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำไว้นะครับแต่คุณผู้หญิงเนี่ยก็อย่ารู้แก่อำนาจจนเกินไปนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะก็ต้องแบบว่ามีความกลมกล่อมด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเอ่อให้นึกถึงวันเก่าๆนะวันที่รักกันวันที่จีบกันวันที่รักกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะน่ารักอ่ะนะครับนะอย่าไปแบบโอ้ตอนนี้อะไรทุกอย่างนะก็ขวางหูขวางตาไปหมดนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นอกเรื่องหรือเปล่านะแต่ว่าก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยผ่อนคลายนะเดี๋ยวจะบอกว่าฟังเรื่องดวงมันต้องเครียดเหรอไม่ใช่นะครับฟังเรื่องดวงเนี่ยคือเราฟังเพื่อที่เราจะไปวางแผนชีวิตจริงไหมครับถ้าชอบแบบนี้เนี่ยก็กดไลค์มารัวๆนะครับไม่ได้เสียตังค์อยู่แล้วนะทีนี้อย่างนี้ครับถ้าคู่ของเราใจร้อนเนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงนะครับแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะอยากโชว์อยากโดดเด่นนะมันเป็นอำนาจหรือว่าอิทธิพลของดวงดาวนี่แหละนะครับนี่ถ้าคุณไม่มีคู่สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยจะเกิดกับคุณในเรื่องดังต่อไปนี้ก็คือคุณเองนั่นแหละจะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับคุณอาจจะได้รับชื่อเสียงได้มีเกียรติยศมากขึ้นนะครับมีคนมาสนใจคุณมากขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำดีๆไว้นะเวลาชื่อเสียงขจรกระจายเนี่ยมันเป็นกลิ่นหอมครับแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีนะครับชื่อเสียงเวลามันขจรกระจายไปเนี่ยมันเป็นกลิ่นเหม็นครับงั้นอยู่ที่คุณแล้วว่าจะเลือกหอมหรือเลือกเหม็นนะครับนะเลขหนึ่งเนี่ยจะชอบมากที่สุดเลยก็คือชอบเลขห้าครับถ้าหนึ่งเจอห้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรกันนะก็จะมีผู้ใหญ่มาส่งเสริมสนับสนุนนะครับแต่ถ้าหนึ่งไปเจอส สาม แบบนี้เขาเรียกว่าคู่ทะเลาะนะเป็นคู่ศัตรูกันหรือว่าหนึ่งไปเจอแปดแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคู่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าคุณช่วยเหลืออะไรใครหรือคุณทำดีไม่ได้ดีแบบนั้นนั่นเองนะครับรายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวมาตอนท้ายนะดาวดวงต่อไปนะครับก็คือเกตนะครับเกตหรือหมายเลขเก้านะครับจะเข้ามาในตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาเกตเนี่ยจะเข้ามาในช่องความเสียหายครับส่งผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือรักษากายวาจาใจให้ดีนะเพราะว่าถ้าเราผิดพลาดโดยเฉพาะคนที่ยังมีศีลไม่ครบนะศีลง่ายๆคือศีลห้าไม่ต้องถึงขั้นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแบบพระนะครับนะเอาแค่ห้าข้อพอนะครับถ้าคุณมีไม่ครบคุณต้องระวังเพราะว่าดาวเนี่ยตำแหน่งเนี้ยนะเกตเนี่ยเขาชอบคนมีศีลธรรมถ้าเราทำไม่ดีขัดแย้งกันเนี่ยมันจะเดือดร้อนไงแต่ถ้าเราทำดีขัดแย้งเขาจะเริ่มส่งเสริมเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรจะพูดคำว่าถีบส่งมันก็ไม่ใช่ถีบส่งมันมันเป็นความหมายที่ไม่ดีใช่ป่ะเขาเรียกว่าติดจรวดให้แล้วกันเออติดจรวดให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่บาปบุญให้ผลแรงครับเป็นไปได้เนี่ยนะครับก็อาจจะงดเว้นสิ่งไม่ดีไว้หน่อยนะสมมุติว่ามันห้ามไม่ได้นะผมไม่รู้แหละไม่รู้คุณจะผิดศีลข้อไหนอะไรยังไงก็คุณก็ทำไงก็ได้ให้มันน้อยที่สุดอะนะถ้ามันไม่มีได้เลยก็ยิ่งดีนะครับแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะได้มีโอกาสนะครับไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างจังหวัดนะอันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังการเดินทางด้วยเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีอุบัติเหตุได้หรืออุปกรณ์อย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์มือถือนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เสียหายได้นะครับก็ระวังนิดหนึ่งนะครับระวังนิดหนึ่งต่อไปนะครับก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธเป็นรอบสุดท้ายของเดือนนี้ละก็คือย้ายอีกครั้งหนึ่งดาวพุธเนี่ยย้ายสองครั้งเลยนะในเดือนนี้นะนะจัดไปนะดาวพุธนะการย้ายในครั้งนี้เนี่ยย้ายไปในตำแหน่งสามนาฬิกานะครับก็จะส่งผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบสองมกราคมเลยนะครับเข้ามาที่ตำแหน่งโรคภัยนะตำแหน่งนี้เนี่ยคุณจะมีโอกาสเจ็บป่วยนะโดยเฉพาะในช่องปากและฟันวิธีการแก้ก็ง่ายมากก็คือแก้เคล็ดด้วยการไปทำฟันนะนัดหมอฟันใกล้บ้านเลยขูดหินปูนก็ได้อะไรก็ได้นะครับหรือบางคนนะครับเป็นภาวะที่อาจจะมีการพลาดพลั้งหลงลืมในเรื่องสำคัญสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หาอะไรมาจดโน้ตไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็เหมือนเดิมที่บอกไปคือเลขสี่จะชอบเลขสองนะถ้าเป็นสี่ สองเจอกันเนี่ยสิ่งที่พูดไปเนี่ยก็จะเบาลงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปเจอเลขที่เป็นศัตรูกันอย่างเช่นสี่ แปดอันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้จากร้ายเนี่ยกลายเป็นร้ายหนักขึ้นไปอีกนะครับอันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดของดาวที่จะย้ายในเดือนธันวาคมและส่งผลกับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับสำหรับรายละเอียดนั้นเนี่ยถ้าอยากดูแบบเฉพาะเจาะจงนะครับที่นี่เรามีแอปพลิเคชันนะครับเป็น ไลน์ นะเราสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนนะครับแอด ไลน์ แอด ซินแส Z I N Z A E นะครับใส่แอดด้วยนะแอดเหมือนอีเมลอะนะครับแล้วก็ Z I N Z A E แล้วฟังผมดีๆนะครับเราก็แค่ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เราเกิดนะครับเท่านั้นแล้วใส่โค้ด สี่ ห้า หก นะครับเห็นไหมครับผมไม่ได้พูดว่าคุณต้องใส่อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินเลยเพราะฉะนั้นไม่มีการไปตัดเงินคุณนะครับสบายใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณจะได้อ่านดวงแบบเฉพาะเจาะจงดาวของคุณเองเลยตำแหน่งที่ผมบอกเมื่อกี้นี้คุณจะได้ไปมองเลยว่าด้านในอ่ะมันเป็นเลขอะไรนะสังเกตง่ายๆคือด้านด้านในแล้วก็เลขมันจะเป็นสีเทานะครับมันจะไม่มีสีแต่ดาวที่ผมพูดเนี่ยจะเป็นจะเป็นสีสีอ่ะมันจะเป็นสีประจำดาวนะครับไว้วันหลังว่างๆเนี่ยจะมาพูดเรื่องสีประจำดาวให้ฟังอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยถ้าชอบเรื่องดวงนะแบบเล่าง่ายๆฟังสบายๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปในครั้งต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา